นะเข้าล่าสุดเลยเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
มีคนไปตามเปิดวาร์ปว่าเออรูปเลิก
โปรไฟล์ไม่มีอะไรเลยอย่าอย่าคือตอนเนี้ยมันไปไกลกว่านี้แล้วเอาง่ายๆเลยเขาคือเป็นเด็กธรรมดาคนหนึ่งเลยดีกว่า
แพทเดินหน้าหน่อยลูกเดินหน้าหน่อย
แล้วก็แพทก็ไม่รู้ว่าโปรไฟล์พวกนั้นน่ะมันมาจากไหน
แพทมองตรงกลางหน่อยลูกเออ อ๋อ
ค่ะ
เพราะว่าแพทก็ไม่เคยพูดว่าเขาเป็นโปรไฟล์อะไรยังไง
หอ
แพทแค่พูดแค่ว่าเขาอ่อนกว่า
อ่า
ถามว่าเรียนจบไหมแพทก็พูดไปเลยว่า ไม่รู้ รู้แค่ว่าเรียนอังกฤษ
อา
เจ็ดปีแค่นั้นเอง
อา
อ่า
ใช่ แล้วมันก็เลยแบบ เอ่อ พอ พอคนไปเหมือนแบบไปหารูปไปหาอะไรเยอะ แพทเองก็แบบคือใจไม่ได้อยากจะเปิดเขาอยู่แล้วด้วย
อืมอืม
อะไรอย่างเงี้ย อยาก อยาก พออย่างเงี้ยเขาก็จะเริ่มรู้สึกแบบอยู่ไม่เป็นสุข
อืม
เรารู้สึกว่าเอาไม่เป็นไรก็อยู่แบบนั้นไปเหมือนเดิมแหละไม่ได้ไม่ไม่ได้มีปัญหา
อย่างอย่างตอน
ความสนิทสนม
สรุปสถานะกับคนนี้คือใคร
ที่เปิดออกมามันตรงบ้างไหมคะ
แพทไม่ได้อ่านเลยเอาจริงๆ
เออเออ
คือเราเรารู้สึกว่าโปรไฟล์เขาที่เอามาจากไหนกันเราก็ไม่รู้อะ
อืมอืมอืม
เท่าที่เราคุยกันมาหนึ่งปีอะเราไม่ได้ถาม เรารู้ง่าย ๆว่าเขาเคยไปเรียนอังกฤษมาเจ็ดปีแล้วเราก็จบแค่ตรงนั้นเลย
อืม อืม
แล้วก็เพราะว่าเราไม่มีสถานะแล้วเราก็ไม่ได้คุยกันที่เราจะพัฒนาไปไกล
อืม
แพทเลยไม่ได้ลงรายละเอียดว่าแบบเธอเป็นใครมาจากไหน แค่รู้ว่าอะพอคุยกันไปคุยกันมาเขาช่วย support เราเรื่องงาน เป็น back ให้เราในหลายๆเรื่อง มันก็เลยกลายเป็นว่าระยะเวลาในการคุยเขาเลยยืนระยะได้มาปีนึงเนี่ยแหละ
อา
สรุปตอนนี้เป็นถือว่าเป็นแฟนใหม่ของน้องแพทไหมคะ
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ คือแพทไม่ได้ให้สถานะแพทบอกแล้วว่าถ้าวันนี้เขาอยากจะมาเป็นแฟนเราอะให้เขาเดินออกจากเราได้เลย ถ้าจะต้องมาเปิดตัวแล้วมาพูดกับคนอื่นว่าเป็นแฟนเป็นแฟนเนี่ยแพทไม่เอา
อืม
แพทอยากได้คนคุยที่
อา
support เราเรื่องงานได้แค่นั้นเอง แต่ว่าจะให้แพทมาลงรายละเอียด มาลงภาพคู่ หรือพยายามพูดอะไรเงี้ย มันจะไม่มีวันนั้นเกิดขึ้นแน่นอน
เอออย่าง
แต่ก็
ซึ่งอันนี้แม่
แบบนี้เหมือนเหมือน
ถือว่า
แพทคุยกับเขาแล้วชัดเจนใช่
แสดงว่า
อ๋อชัดเจนตั้งแต่วันแรกแล้วค่ะ
ไหมคะ?
เออเหมือนแสดงว่าฝั่งนู้นแบบเขาค่อนข้างแบบอยากจะบอกไหมว่าเราคือแฟนแพทอะไร
จริงๆเขา เขาไม่ได้คาดหวัง คือตอนแรกการคุยอ่ะเขาคงคาดหวังว่าเราจะพัฒนา แต่ตัวเราเป็นคนบอกเองว่าโอเค ไม่ต้องคาดหวัง
อืม
เพราะตราบใดที่มีความคาดหวังคุณผิดหวังแน่นอน เพราะฉะนั้นถ้าอยู่ในในในแบบนี้ได้อยู่ไปเรื่อยๆนะ
อา
อืม
ถึงวันหนึ่งถ้ามันจะใช่เดี๋ยวมันก็ใช่เอง แต่ถ้าการคุยกันแล้วรู้สึกว่าต้องการสถานะเดี๋ยวนี้ให้เลิกคุยกับเราได้เลย
อืม
ให้ให้เลิกเลย
แต่ในไอจีเขาก็ลงภาพ แล้วตอนนี้เรียกว่าแพทโสดหรือไม่โสดคนเริ่มงง
เราอนุญาตค่ะ รูปเดียว จริงๆอ่ะการลงรูปนั้นเนี่ย มันจะไม่เป็นปัญหาเลยถ้าเกิดแพทไม่พลาด ลงหน้าเขาเยอะไปหน่อย
อ
อ่า
อันนี้คือพูดเลย
า ๆๆใช้คำว่าพลาดเลย
คือไม่มี พลาดเลยเพราะจริง
โป๊ะโป๊ะโป๊ะ
ๆอ่ะ จริง ๆ อ่ะ ไม่มีใครรู้จักไอจีเขาอยู่แล้ว
อ่า
แพทไม่เคยพูดชื่อเขาไม่เคยลงรูปอยู่แล้ว
อาๆ
ปัญหาคือวันนั้นที่เราอนุญาตให้เขาลงอ่ะ ปัญหาเลยคือ เราไม่คิดว่าจะมีคนรู้รู้ไอจีเขา
นาตาชาไงนาตาชาเก่ง
เราจะคารมานอฟไง
เออ
ส่วนเราจะโทษใครไม่ได้ ต้องโทษตัวเองว่า ดูมาตั้งหลายรูป คุณพลาดรูปที่สามได้ยังไง
เรียกว่าโป๊ะ
อ
เออ
แพทเรียก
า
ตามัน
ว่าโป๊ะไหมเรียกว่าโป๊ะไหมเรียกว่าโป๊ะเรียกว่าโป๊ะไหม
ตามัน รู้อะ
ลงไปแล้วมารู้ตัวตอนเช้า
เออ
อวยพรอะไรกันคะ
อา
อ่า
อ้อ เห็นเยอะไปหน่อย
แพทจ๋าแล้วตอนนี้สรุปหนูโสดหรือไม่โสดคนเริ่มงง
คือจริงๆอ่ะทำไมเราต้องมาคาดหวังว่าแพทจะโสดหรือไม่โสด
อ
อ่า
เพราะในระหว่างทางอ่ะแพทมีคนคุยตลอด
า
อ่า
อา
อันนี้เราพูดจริง
อ่า
เออ
ๆแล้วทำไมต้องมาให้แพทต้องพูดสถานะตัวเองตลอดเวลา
อา
คนที่คุยอาจจะไม่ได้ไปต่อมันก็มีตั้งเยอะตั้งแยะคนที่ไปต่อก็ไม่รู้ว่าจะยืนระยะได้นานแค่ไหน
อืม
เพราะฉะนั้นอ่ะแพทก็เลยบอกว่าโอเค คนนี้จะไปแบบนิ่งๆเนิบๆ
เออ แสดงว่า
การ กะกะ
คนเนี้ยคนเนี้ยคือคือไม่ใช่แฟนในอนาคตแน่ๆมันเออแล้วมันใน
แพทยังไม่รู้เลย ถ้าเขายัง ถ้าเขาอยู่ได้ในแบบนี้ไปจนเรา สี่สิบเนี้ย
เออ
จนเราแบบโอเค หันไปแล้วยังเจอเขาอยู่อ่ะเราก็เขาอาจจะใช่
การที่ไม่เปิดตัวมันเกี่ยวกับข่าวที่ผ่านมาด้วยไหมพี่แพท
แต่ข่าว
ว่ามันพอเปิดตัวปุ๊บแล้วมันก็อาจจะสะดุดเร็ว
หนึ่งเลยเกี่ยวกับตัวเราและตัวเขา
อืม
เรายังมีความรู้สึกถึงเรื่องอายุอยู่อันนี้ติดที่เราเอง
อ่
อืม
แพทมองว่าสิบสี่ปียังไงก็ยัง
า
ยังห่างยังห่างไป
ห่างไป ในระหว่างที่เขายังไม่เคยเจออะไรในโลกล่านภาลัยเลยแต่เราอะผ่านมาหมดแล้ว
อา
เพราะฉะนั้นคุณไม่ไปใช้ชีวิตวะ
เออ
ยังเรายังมีอันนี้อยู่ในหัวเราอยู่ว่า คุณไปใช้ชีวิตได้อีกเยอะเลย
อืม
ในระหว่างที่ผมสิบสี่อ่ะคุณเพิ่งแวะเองครับ
เออ
คุณไปใช้ชีวิตก่อนไหมแต่ถ้าวันหนึ่งเขายังยืนยัน
อืม
ว่าไม่ครับ ผมจะ support คุณไปเรื่อยๆเขาก็อาจจะเป็นคนที่ใช่ก็ได้
อย่างข่าวตอนนี้มันไปไกลว่าเขาถูกเปิดตัวเป็นแฟนใหม่เราตัวเขาเองมันมี
อา
feedback มาถึงตัวเขายังไงบ้างไหมคะ
อยู่ในจุดเดิมไม่ได้มั่นคงที่สุด
อา
อ่า
แค่นั้นพอใครจะพูดอะไรยังไงคือให้อยู่ในจุดเดิมและไม่ต้องไปหวั่นไหวกับอะไรแพทขอแค่นี้
แต่ตอนนี้คือแพทก็คุยอยู่กับคนนี้คนเดียวปะคะ
คนเดียวเพราะว่า คนอื่นยืนระยะไม่ได้
อ่า
อา
คนอื่นเขาก็ต้องการเยอะเราให้ไม่ได้เราก็ ให้เขาไปไปอื่น
อืม
ใช่ป่ะใครยืนระยะกับเราได้เข้าใจเรามากที่สุดเราก็จะคุยกับคนนั้นนานที่สุด
แล้วมันมีระยะเวลาคิดไหมว่าเออถ้าสมมติเขาผ่านตรงนี้ไปได้กี่ปีอาจจะขึ้นเลื่อนขั้นเป็นแฟนก็ได้เลยแบบ
อันเนี้ยเป็นคำถามมากในตัวแพทนะ
อืม
แพทเชื่อว่าเขาก็มีคำถามแต่แพทก็ยังตอบไม่ได้ว่ามันต้องกี่ปีวะแพท นี่ปีนึงยังไม่พออีกเหรอบอกยัง เพราะว่ามันยังมีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่เรายัง มองข้ามไม่ได้ไง
อืม
ถ้าวันไหนเรามองข้ามเรื่องตรงนี้ได้ก็อาจจะเป็นไปได้
โอเค
โอเคค่ะ
แม่ insert ถ่ายรูปสวย
แพ้ถ่ายรูปกันนะลูก
มันสุดจะปังแม่จ๋าหนึ่งสองสาม
มาไวไปไว